ช่วง Rama Kid D Live Talk นะคะ เราจะมาพูดคุยค่ะ แล้วก็รับฟังความรู้จากอาจารย์หมอนะคะ ที่จะมาพูดคุยถึงยามที่อากาศแปรปรวนแบบนี้ เด็กๆก็เป็นภูมิแพ้กันเยอะจะดูแลเวลาลูกเกิดภูมิแพ้อากาศ แล้วก็ป้องกันได้ยังไงนะคะ คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยปรึกษากับอาจารย์หมอได้เลยค่ะ เรามีเสื้อยืดรามาไอดอลมอบให้เป็นของรางวัลสำหรับสองสายแรกที่โทรมาที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ถึง ห้า ค่ะ ตอนนี้ต้องขอต้อนรับนะคะ วิทยากรของเรา อาจารย์แพทย์หญิงสิริสุชาโสพลคณาภรณ์ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอคะพูดถึงภูมิแพ้เดี๋ยวนี้ทำไมเด็กๆเป็นกันมากขึ้น
ค่ะ
เจอเยอะมากน้อยแค่ไหน ถ้าเทียบระหว่างเด็กๆกับผู้ใหญ่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยเอ่อโรคภูมิแพ้อากาศเนี่ยเราจะเจอพบเห็นได้มากขึ้น เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยก็คือสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปก็คือ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของควันบุหรี่หรือว่าควันมลภาวะจากเอ่อรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อโดยปกติเนี่ยเอ่ออุบัติการณ์ที่เจอในเด็กได้เนี่ยก็คือจะเจอค่อนข้างบ่อยกว่าผู้ใหญ่เพราะว่าเมื่อเด็กเป็นภูมิแพ้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่พอโตขึ้นอาการก็จะดีขึ้นแล้วก็หายไปเอ่อในเด็กเนี่ยจะพบได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยผู้ใหญ่เนี่ยก็จะอัตราส่วนลดหลั่นกันไปอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วเวลาที่เด็กๆเป็นภูมิแพ้อากาศมันเหมือนกับเวลาที่ผู้ใหญ่เป็นไหมคะ
ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
มีความแตกต่างกันไหมคะ
ค่ะก็คืออาการเนี่ยจะใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในเด็กเล็กหน่อยการสื่อสารเนี่ยอาจจะยังบอกไม่ได้ว่า
ค่ะ อืม
เอ๊ะตอนนี้เขาคันจมูกเขาคัดจมูกเราอาจจะบอกไม่ได้แต่อาจจะสังเกตจากอาการอย่างอื่นอย่างเช่นไปวิ่งเล่นแล้วรู้สึกว่าทำไมลูกดูเหนื่อยง่ายกว่าปกติหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างในผู้ใหญ่เนี่ยเอ่อก็จะสามารถบอกอาการได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
โดยอาการส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยๆเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการเอ่อคันจมูกคัดจมูกมีน้ำมูกไหลหรือบางคนเนี่ยจะมีน้ำมูกเหมือนไหลลงคอแล้วก็จะต้องเอ่อเหมือนกระแอมบ่อยๆ
อืม ค่ะ
แบบเหมือนจะเอาเอาเอาเสมหะออกมาอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนเนี่ยก็จะมีอาการคันตาร่วมด้วย
อื
เอ่อบางคนเนี่ยเอ่อก็จะมีเรื่องของคันจมูกแล้วก็เกาเกาจนกระทั่งเหมือนมีรอยย่นๆขึ้นที่เอ่อปีกจมูกได้เหมือนกันนะคะ
ม อื ม อ๋อ
ใช่ค่ะอันนี้แบบเป็นรูปคันตาในเด็กๆก็จะมีคันตาแต่เขาก็
ค่ะ ถ้าเอ๊ะ ทำไมลูกเราชอบขยี้ตาหรือชอบทำอย่างเงี้ยคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะก็ก็ก็อาจจะเป็นอาการหนึ่งได้ค่ะใช่ค่ะ
ก็คืออาจจะใช่นะคะ อื ม ทีนี้ เราจะสังเกตอาการต่างๆเหล่านี้
<coughs>
แล้วแยกจากเวลาที่ลูกเราเป็นหวัด
ค่ะ
ภูมิแพ้ต่างจากหวัดยังไงคะ แล้วก็อาการที่แสดงออกที่จะสังเกตจากลูกรักของเราด้วยค่ะ
ค่ะก็คืออาการหวัดเนี่ยเกิดจากการที่เอ่อมีการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสหรือว่าเชื้อแบคทีเรียซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยอาการก็คือจะสามารถหายไปได้ไม่ควรจะเกิน
ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แต่ว่าถ้าเกิดการที่เด็กเนี่ยเหมือนมีน้ำมูกเรื้อรังเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นเอ่อเป็นเดือนหรือเป็นปีเนี่ยเราอาจจะต้องสงสัยว่าเอ๊ะลูกเรามีเอ่ออาการภูมิแพ้หรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนอะไรบางอย่างอย่างเช่นไซนัสอักเสบซึ่งจะมาในลักษณะของการเป็นหวัดเรื้อรังหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ต้องดูแบบอาการ <coughs> ลึกๆลงไปด้วย แต่ถ้าเริ่มมีไข้นี่ไม่ใช่ภูมิแพ้แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็จะต้องไปหาคุณหมอเพื่อที่จะดูแลรักษาต่อไปนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้สาเหตุ <coughs> แน่นอนมาจากอากาศ คุณหมอเป็นภูมิแพ้อยู่ด้วยไหมคะเนี่ย
เริ่มเป็นนิดหน่อย
<laughs> เหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าโอ้โหตอนนี้อากาศไม่ดีจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เวลาไปหาคุณหมอก็จะแบบโอ้โหทุกคนค่อนข้างตอนนี้ป่วยกันเยอะแล้วก็มาด้วยอย่างหวัดหรือภูมิแพ้กันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สาเหตุที่จะกระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้ในเด็กๆนี่มีอะไรเจออะไรได้บ้างคะคุณหมอ
ค่ะก็คือ <clears throat> สาเหตุเนี่ยก็คืออย่างแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของพันธุกรรม ก็คือ
ค่ะ
เอ่อ ประวัติถ้าเกิดมีคุณพ่อคุณแม่ถ้าซักประวัติแล้วเนี่ยมีเรื่องอาการภูมิแพ้ ไม่ว่าจะเป็นแพ้อาหารหอบหืดพวกนี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงในลูก
อืม
ทำให้ลูกเนี่ยมีโอกาสเป็นภูมิแพ้มากขึ้นแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นลูกจะต้องเป็น
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพียงแต่ว่าเป็นปัจจัยหนึ่ง ส่วนปัจจัยที่สองเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม ก็คือ เอ่อ สิ่งแวดล้อมที่เด็กเนี่ยได้รับอย่างเช่น เอ่อ พวกสารระคายเคืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมลภาวะ เอ่อ เกสรดอกไม้หรือว่าที่เจอบ่อยๆที่เป็นสาเหตุกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้เนี่ยก็อย่างเช่นพวกไรฝุ่นนะคะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ตัวแมลงสาบ ก็คือ
อื
เอ่อ พวกซากแมงสาบหรือขี้แมงสาบเนี่ยก็อาจจะทำกระตุ้นให้
ม ค่ะ
ให้มีเรื่องของภูมิแพ้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของอากาศ เด็กบางคนเนี่ย เอ่อ เมื่อสัมผัสกับอากาศเย็นๆที่แห้งๆก็มีอาการกำเริบ หรือบางคนหน้าฝนชื้นเกินไป
ค่ะ
เนื่องจากจมูกของเด็กใน ใน ใน เอ่อ คนที่เป็นกลุ่มอาการภูมิแพ้เนี่ย
ค่ะ
จะไม่สามารถปรับตัวได้ ก็จะไวกับสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอากาศที่เปลี่ยนแปลงก็อาจจะกระตุ้นให้มีอาการภูมิแพ้ได้ค่ะ
อื้อฮือแต่เราก็ควบคุมสภาพดินฟ้าอากาศไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดไรฝุ่นบางทีก็กำจัดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก็มาแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราจะดูแลลูกๆของเรายังไงดีคะ เพราะว่าเด็กๆแน่นอนก็จะมีความไว
ค่ะ
แล้วก็เกิดอาการต่างๆได้ง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ คือสำหรับการดูแลเนี่ย อย่างแรกคงจะต้องบอกก่อนว่าจะต้องหาสาเหตุสิ่งที่กระตุ้นเด็กก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รู้สาเหตุเราอาจจะป้องกันไม่ได้
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆอย่างที่ทำให้เกิดสาเหตุนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างแรกก็อาจจะต้องให้คุณแม่คอยสังเกตว่า เอ่อ เด็กมีอาการเวลาไหน คือบางคนคุณแม่จะทราบเลยว่าเนี่ยพออากาศเริ่มเปลี่ยนเริ่มมีฝนตกก็จะมีอาการ ซึ่งอันเนี้ยเรื่องของดินฟ้าอากาศเราอาจจะควบคุมได้ยาก แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ เอ่อ ไรฝุ่น อย่างเช่นคุณแม่บอกว่าเนี่ยกลับมาบ้านทีไรมีอาการ แต่ว่าตอนอยู่โรงเรียนหรือว่าไปเข้าค่ายที่โรงเรียนอาการหายเลย อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
เอ๊ะ มีอะไรอยู่ที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นไรฝุ่นแมลงสาบ อีกอันนึงก็คือเรื่องของเชื้อราในห้องน้ำที่เคยเดี๋ยวที่เป็นจุดดำๆในห้องน้ำมันก็จะมีเหมือน
อืม ค่ะ
เหมือน เอ่อ ลอยออกมาในอากาศแล้วเด็กก็สูดดมเข้าไปก็กระตุ้นได้เช่นกัน
โอ้แต่จริงๆจะว่าไปถ้าไม่ใช่ในโรงแรมตามบ้านทั่วไปในห้องน้ำบางทีแบบตามซอกอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบจุดดำๆหรือเขียวเข้ม
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ นิดๆหน่อยๆ ใช่ค่ะ
อย่างนี้เราจะดูแลยังไงคะเพราะว่ามันก็อยู่ในทุกบ้านเลยอะค่ะ
คืออาจจะต้อง คือเมื่อยืนยันแล้วว่าเด็กมีอาการแพ้ เอ่อ กลุ่มเชื้อรา
อืม
ก็จะต้องหมั่นทำความสะอาดมากขึ้นแล้วก็พยายาม
ค่ะ ค่ะ
คือในปัจจุบันที่อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เด็กเนี่ยเป็นมากขึ้น เอ่อ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของที่อยู่อาศัย คือเมื่อก่อนเราก็จะอยู่เป็นบ้านโล่งๆ เปิดหน้าต่างให้มีแดดส่องบ้าง
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้อย่างแรกก็คืออาจจะอยู่ในเรื่องของคอนโดมิเนียม
อืม
หรือว่าเป็นบ้านที่เปิดแอร์ตลอดเวลา
ค่ะ
หรือว่ามีปูพรม พวกนี้ก็จะกระตุ้นให้ ให้เด็กเนี่ยมีอาการได้มากขึ้นนะคะ
อืมสำหรับการดำเนินของโรค
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เกิดภูมิแพ้อากาศขึ้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะมีการดำเนินของโรคยังไง เป็นวงจรยังไง และสักกี่วันถึงรอบนี้ถึงจะอาการดีขึ้นหายเหมือนปกติได้คะ
อืม เอ่อ จริงๆวงจรของโรคเนี่ย เด็กบางคนอาจจะเป็นตลอดทั้งปีก็ได้ถ้าเกิดสมมติถ้าเกิด้เขาแพ้ไรฝุ่น
โอ
และไรฝุ่นอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
อยู่บนที่นอน
อืม
อยู่บนพรม อันนี้ก็คือจะเป็นตลอดทั้งปี ถ้าเรายังไม่ได้กำจัดสาเหตุออกไป แต่ว่าในเด็กบางคนถ้าเกิด เอ่อ เป็นจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนก็จะเป็นตามฤดู คุณแม่ก็จะบอกเลยว่า ฤดูฝนทีไรอาการกำเริบทุกที นอนหายใจฟืด
ค่ะ
คลืด เอ่อ คลืดคลาด หรือว่ามีแบบหายใจไม่ออกทุก ทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นวงจรอาจจะขึ้นอยู่กับ เอ่อ อย่างแรกก็คือแพ้อะไร แล้วก็ความรุนแรงของเด็กแต่ละคนของอาการแต่ละคนก็คือจะต่างกันค่ะ
ค่ะ อื ม
อืม
เราจะได้ยินคำว่าแบบ โอ้โฮ แพ้แบบนี้แพ้รุนแรงมากเลยน่ากลัวอันตราย
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงคะ อาการแพ้แบบรุนแรงแตกต่างจากแพ้น้อยๆยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ ก็คือโดยส่วนใหญ่อาการแพ้อากาศในเด็กเนี่ย แพ้หรือว่าภูมิแพ้จมูกเนี่ย อาการจะไม่ได้เป็นเยอะมาก ก็คือจะเป็น คือให้พอรำคาญ ก็คือเป็นหวัดเรื้อรัง มีน้ำมูกบ่อยๆ แต่ว่าอาการแพ้รุนแรงในที่นี้เนี่ย ก็คืออาจจะมีเจอสารกระตุ้นที่มาก และกระตุ้นภูมิต้านทานในร่างกายให้
ค่ะ
ให้มีอาการแพ้ที่รุนแรง โดยอาการเนี่ย นอกจากอาการทาง ทางระบบทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ น้ำมูกไหล คัดจมูก ก็อาจจะมีเรื่องของมีผื่นขึ้น
อืม
หรือว่าอาจจะมีตาบวม ปากบวม จนกระทั่งมีเอ่อ
อืม
ทางเดินหายใจบวม ทำให้มีเรื่องของการหายใจไม่สะดวก
ค่ะ
เอ่อ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของช็อก ความดันต่ำได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเจอไม่ได้บ่อย
โอ้โฮ ถึงขั้นช็อกก็ได้เลยเหมือนกันด้วยนะคะทีนี้เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าเราจะดูแลลูกของเราเนี่ยก็ต้องรู้ก่อนว่าลูกเราแพ้อะไร
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ถ้าแบบโอ้โฮ
ค่ะ
คุณแม่งงมากเลยพยายามสังเกตก็แล้วหาสาเหตุก็แล้ว
ค่ะ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าแพ้อะไรสงสัยมาก
ค่ะ
มาตรวจสอบหาได้ไหมคะว่าลูกเราแพ้อะไร
ค่ะ
แล้วก็สักอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มตรวจสอบได้อะค่ะ
ค่ะ ก็คือ เอ่อ โรคภูมิแพ้จมูกหรือภูมิแพ้อากาศเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เจอในเด็กที่อายุ สาม ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นช่วงที่อยู่ในวัยที่สามารถตรวจสอบได้แล้ว
ค่ะ
โดยวิธีการตรวจหาสาเหตุเนี่ย หลักๆในปัจจุบันเนี่ยก็คือมี สอง วิธี วิธีแรกเนี่ยก็คือเป็นการตรวจสอบทางผิวหนัง
ค่ะ
ก็คือเหมือนเอาสารที่เราสงสัยหรือว่าสารที่พบบ่อยว่าเป็นสิ่งกระตุ้นให้เกิดอาการภูมิแพ้มาหยดที่ผิวหนังจะเป็นน้ำอะค่ะ เป็นเหมือนสารเคมีมาหยดที่ผิวหนัง แล้วก็จะใช้เหมือนเข็ม ไม่ ไม่เป็นเข็มอะค่ะ แต่ว่าเป็นเหมือนแหลมๆคล้ายๆไม้จิ้มฟัน แต่ว่าเป็นของทางการแพทย์นะคะมาสะกิด
ค่ะ อืม
สะกิดนิดเดียวไม่มี ไม่มีแผล ไม่มีบาดแผลเกิดขึ้น ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวล
ค่ะ
ก็จะสะกิดสักประมาณ สิบ จุด เพื่อดูว่า ว่าเขาแพ้สารตัวไหน ถ้าเกิดเด็กมีอาการแพ้เราก็จะดูที่ประมาณ
ค่ะ
สิบห้าถึงสามสิบ นาที
อืม
มาดูมาตรวจที่ผิวหนัง ถ้า ถ้าเกิดเด็กแพ้ตัวไหนเนี่ย ก็จะมีลักษณะผื่นนูนแดงคล้ายๆตุ่มยุงกัดขึ้น
ค่ะ
เราก็จะมีการวัดปริมาณเซนติเมตรว่า เออ กว้างแค่ไหน อันไหนน่าจะใช่ที่เขาแพ้ อันนี้คือการตรวจวิธีแรก ข้อดีก็คือ ไม่ ไม่แพงมาก แล้วก็รู้ผลทันที
ค่ะ
เอ่อ แต่ว่าข้อเสียก็คือเด็กในกลุ่มเด็กที่กินยาแก้แพ้มาเนี่ยจะต้องหยุดยาอย่างน้อยประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ก่อนมาตรวจ เพราะว่าถ้าเกิดกินยาแก้แพ้แล้วตรวจด้วยวิธีนี้เนี่ยจะทำให้ตรวจไม่พบอะค่ะ เพราะว่าเหมือนยาก็ไปกดไม่ให้มันแพ้ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อืม
เอ่อ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการตรวจเลือด ดูภูมิต้านทานในเลือดว่าเขาแพ้อะไร แต่ว่าวิธีนี้จะค่อนข้างแพง
ค่ะ
แต่ว่าข้อ ข้อดีก็คือไม่ต้องหยุดยา
ค่ะ
แต่ว่าข้อ ไม่ ไม่ต้องหยุดยาแก้แพ้ แต่ข้อเสียอีกอันนึงก็คืออาจจะต้องใช้เวลานานในการได้ผลค่ะ บางที่ก็อาจจะเป็นสัปดาห์
อืม เพราะว่ากว่าจะวิเคราะห์ใช่ไหมคะแล้วความแม่นยำล่ะคะ
กว่าจะได้ผลใช่ค่ะ
ระหว่างเทสกับที่ผิวด้วยน้ำยากับเจาะเลือดเด็กไปตรวจเลยเนี่ย
ค่ะ
แบบไหนจะแม่นยำเปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพ
เอ่อประสิทธิภาพไม่ต่างกันค่ะสามารถตรวจได้วิธีใดวิธีหนึ่งอะค่ะ
ดีกว่ากันคะ อืม
แต่ว่าปกติเรา
ค่ะ
เอ่อ ก็จะแนะนำตรวจวิธีแรก เพราะว่าจะง่ายสะดวกประหยัดมากกว่าค่ะ
สมมุติถ้าเกิดว่าลูกเราเกิดมีอาการแพ้อากาศขึ้นมาจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ เอ๊ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ อ่ะ สงสัยน้ำมูกไหล อ่ะ ยังไม่เป็นไร
ค่ะ
ยังไม่ได้รักษาแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ปล่อยไว้ไปเรื่อยๆ ลูกเกิดอาการแพ้อากาศ แล้วถ้าต้องเจอสาเหตุอยู่ทุกวัน
ค่ะ
อาการก็มีอยู่ตลอด แต่ไม่ได้รักษา
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้จะเกิดผลอะไรกับลูกบ้างไหมคะ
ถ้าฟังดูอาการอันนี้ก็คือจะเป็น คือโดยปกติถ้าเด็กมีอาการเรื่องของภูมิแพ้จมูก
ค่ะ
เอ่อ เราก็จะแบ่งก่อนว่าเด็กเนี่ยมีอาการแบบรุนแรงน้อย รุนแรงปานกลาง หรือรุนแรงมาก ก็ขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
เอ่อ กิจวัตรประจำวันที่ทำด้วยว่า
อืม
เอ่อ เด็กเนี่ยสามารถนอนได้ทั้งคืนหรือเปล่า หรือว่านอนแล้วต้องตื่นมา เอ่อ ไอ หรือว่ามีคัดจมูกตอนกลางคืนจนนอนไม่ได้ ก็คือถ้าเกิดมีอาการที่รบกวนการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะถือว่าอาการของ ของเขาเนี่ยค่อนข้างรุนแรง แล้วเราก็อาจจะต้องมาดูเรื่องของ เอ่อ อาการเป็นบ่อยแค่ไหน คือถ้าเกิดเป็นถี่มาก แล้วก็เป็นต่อเนื่องยาวนาน อันนี้ก็คือถือว่าอยู่ในระดับที่รุนแรง และจะต้องได้รับการแก้ไข เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้รับการรักษาไม่ได้รับการวินิจฉัยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยอาจจะทำให้มีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้น
อืม
เอ่อ ที่สำคัญที่พบบ่อยในเด็กๆก็คือเป็นเรื่องของไซนัสอักเสบ ก็จะทำ เพราะว่าเนื่องจาก เอ่อ โพรงจมูกเนี่ยจะบวมมากขึ้น แทนที่น้ำมูกจะไหลออกมาข้างนอกเป็น เป็นขี้มูกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เอ่อ น้ำมูกก็จะค้างอยู่ข้างใน แล้วก็บางทีก็คือจะไปค้างอยู่ในโพรงไซนัส พอค้างนานๆเนี่ยมันก็จะทำให้มีเรื่องของแบคทีเรียเจริญเติบโตมากขึ้น
อืม
ก็ทำให้มีเรื่องของไซนัสอักเสบ และใน ใน เอ่อ บริเวณหน้าเราเนี่ยก็คือจะมีท่อเชื่อมระหว่างจมูกกับหูด้วย
ค่ะ
เด็กบางคนก็อาจจะมาด้วยเรื่องของ เอ่อ หูชั้นกลางอักเสบ
โอ
จากการที่
้
เอ่อ มีเรื่องของจมูกบวม แล้วก็ เอ่อ น้ำมูก สารคัดหลั่งต่างๆค้างอยู่นานนะคะ
อืม ถ้าน้ำมูกค้างอยู่ในโพรงจมูกนานไซนัสก็จะติดเชื้อแบคทีเรียได้ง่าย อันนั้นก็โอ้โหเป็นหวัดอะไร
ค่ะ ใช่
อาจจะลงไปข้างล่างอีกอะไรแบบนี้นะคะลงปอดลงกระเพาะ
ใช่ค่ะ ค่ะได้ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยหรือว่าถ้าไปที่หูก็น่ากลัวไหมคะ สมมติถ้าเกิดแบบติดเชื้อแล้วไปที่หูนี้เกิดอะไรขึ้นได้บ้างคะคุณหมอ
ก็คือจะมีเรื่องของหูชั้นกลางอักเสบ บางทีก็อาจจะมีหนองใน ในช่อง ช่อง เอ่อ ชั้นกลางของหูอะค่ะ ก็ ก็ค่อนข้างอันตราย
อืม
เพราะว่าเด็กก็จะมาด้วยปวดหูมาก แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ ไข้สูง อันนี้ก็คือจะไข้สูงจากเดิมที่เหมือนเป็นหวัดเรื้อรังอย่างเดียว
อืม
มีน้ำมูกเรื้อรัง ก็จะเริ่มมีไข้สูง บ่นปวดหู บางคนถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็อาจจะมีเยื่อบุแก้วหูทะลุได้
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
ส่งผลต่อการได้ยินของเด็กตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นดูแลรักษากันก็จะ เรียกว่าดีที่สุดนะคะแล้วก็ดีที่สุดกว่านั้นอีกคือไม่ให้เกิดอาการเลยนะคะ
ค่ะ
ด้วยการที่รู้สาเหตุ
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่สังเกตได้ หรือว่าตรวจได้ด้วยการ
ค่ะ
อ่า ไปตรวจกับคุณหมอนะคะ ที่ดูแลเด็กๆ
ค่ะใช่
ทีนี้สังเกตมีวิธีสังเกตยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ ที่ ที่ อาการที่ทำให้สงสัยใช่ไหมคะคุณแม่
ว่าเออว่าเอ๊ะ อันนี้จะเป็นสาเหตุหรือเปล่า ไรฝุ่นหรือเปล่า หรือว่าลูกแพ้
ค่ะ
อ่า ตามอากาศเฉพาะหน้าฝนหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ เอ่อ อาการที่สังเกตได้เด่นๆ ก็คือเป็นเรื่องของอาการทางระบบทางเดินหายใจก็คือจะมีเรื่องของเนื่องจากเยื่อบุโพรงจมูกเนี่ยจะไวกว่าเด็กปกติที่ไม่ได้เป็นเรื่องของภูมิแพ้จมูก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเจอสิ่งกระตุ้นสิ่งแปลกปลอมต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เขามีอาการได้ง่าย
อืม
เอ่อ อาการส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นรายการว่าเหมือนคล้ายๆเป็นหวัดเรื้อรังแต่ว่าไม่มีไข้
ค่ะ
แล้วน้ำมูกมักจะใสไม่ได้แบบเขียวข้นเหมือนการติดเชื้อค่ะ แล้วก็เอ่อจะมีอาการคันตาคันจมูกเป็นอย่างเงี้ยเป็นบ่อยๆ
อื ม
แล้วก็ไม่ได้หายภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ อันนี้คุณแม่ก็อาจจะต้องสงสัยว่า เอ๊ะ โรค เอ่อ ลูกเรามีกลุ่ม เอ่อ เป็นภูมิแพ้อากาศหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าถ้ายิ่งมีประวัติว่าคุณพ่อหรือคุณแม่เป็นเนี่ยก็อาจจะต้องยิ่งสงสัยแล้วว่า เออ ลูกอาจจะได้เหมือน เหมือนพันธุกรรมมา
อ๋อ
แล้วก็เจอสิ่งแวดล้อมกระตุ้นทำให้เป็นได้ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าสังเกตว่า เอ๊ะ ลูกเราแพ้ไรฝุ่น หรือแพ้อย่างอื่น
ค่ะ
สังเกตได้ยังไงคะคุณหมอ?
เอ่อ เอ่อ สังเกตค่อนข้างยาก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไรฝุ่น
ค่ะ
แมงสาบเอ่อ
ค่ะ
หรือว่า
ราในห้องน้ำอันนั้นคือต้องตรวจเลือดหรือว่าตรวจที่ผิวหนังได้อ๋อค่ะ
ราในห้องน้ำซึ่งอยู่ใน ตรวจที่ผิวหนังก็ทราบค่ะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะ จะอยู่แต่ในบ้าน เอ่อ เพราะฉะนั้นอย่างแรกการสังเกตเนี่ยก็อาจจะให้คุณแม่ลองตัดสาเหตุที่พอจะช่วยตัดได้ที่พบบ่อยอย่างเช่นไรฝุ่นเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่อ การกำจัดไรฝุ่นเนี่ยก็คือเรื่องของการทำความสะอาด อย่างแรกก็คือไม่ควรจะมีพรม ถ้าไม่จำเป็นเพราะว่าเมืองเราเป็นเมืองร้อนชื้น เพราะฉะนั้นการยิ่งมีพรมจะยิ่งทำให้ไรฝุ่นเนี่ยเจริญเติบโตได้ได้มาก
ค่ะ อื
อันเอ่อ
ม
ส่วนเรื่องของเตียงนอน คุณแม่ก็อาจจะต้องใช้ผ้าคลุม
ค่ะ
กันไรฝุ่น หรือบางคนแบบถ้าอยากจะประหยัดเงินก็อาจจะใช้พลาสติกคลุม
<clears throat>
แต่ว่ามันก็จะทำให้ร้อน
หือ
เหมือนเป็นพลาสติกใสคลุมไม่ให้ตัวไรฝุ่นออกมาจาก
อ๋อ ออกมาจากฟูก
จากฟูก ใช่ค่ะ
อื
แต่ว่าผ้าคลุมไรฝุ่นจะสบายกว่า
ม
เพราะถ้านอนพลาสติกมันก็จะร้อน นอกจากร้อนแล้วก็จะทำแบบเวลานอนก็จะมีเสียงอีดเอียดอาร์ตอะไรอย่างนี้
ค่ะ มีเสียงลูกอาจจะตื่นกลางดึกมาเรียกแม่ได้อย่างงี้นะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ตุ๊กตาล่ะคะ เพราะว่าฟังดูแล้ว โอ้โฮ ตุ๊กตาก็แบบเด็กชอบมาก รักใกล้ชิด
<chuckles>
ยิ่งถ้าแบบตัวไหนติดก็จะเป็นตุ๊กตาเน่าไปเลย
ค่ะ
อยู่ติดตัวตลอด
ใช่
แถมยังแบบขนก็เยอะ
ค่ะ
น่าจะมี เป็นการสะสมของฝุ่นได้เยอะด้วย
ถูกต้อง ก็คือไม่แนะ คือถ้าเกิดเด็กติดจริงๆไม่ คืออาจจะมีได้ แต่ไม่แนะนำให้อยู่ในห้องนอน
ค่ะ
เพราะว่าในห้องนอนเนี่ย ลูกจะอยู่ในห้องนอนถึง แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นตุ๊กตาควรจะ
ค่ะ <clears throat>
ถ้ามี ถ้าลูกติดเอาไว้ข้างนอก และควรหมั่นทำความสะอาดทุกหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ
แล้วถ้าจะมีจริงๆก็ไม่แนะนำว่าเป็นตุ๊กตาที่มีขน ก็อาจจะเป็นตุ๊กตาที่
อืม
ที่แบบเป็น เป็นผ้าเรียบ
ค่ะ
ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จะดีกว่าค่ะ
ค่ะก็อย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชม ถ้ามีตุ๊กตาจริงเดี๋ยวนี้ก็เห็นนะ ทำแบบว่าเป็นคัตตอน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ เป็นผ้าเรียบๆแบบนี้ไปนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือแสดงให้เห็นว่า
อันนี้คือมี
ให้คุณผู้ชมดูว่าแบบนี้คือไม่ควร
ใช่ค่ะ
ที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี้ยค่ะ ที่แบบมีขนอะไรแบบนี้ก็อาจจะทำให้เกิดฝุ่นได้
หมอและพิธีกรมีอาการ
<coughs> เลยนะคะเราอยู่บนพรมกันด้วยนะคะ
อะไรคะ ค่ะใช่
ก็คือแสดงตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องแอร์คุณหมอบอกอีกเหมือนกันว่าโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้สังคมคนเมืองนอกจากอากาศมลภาวะเยอะแยะแล้วเนี่ย
ค่ะ
การที่อยู่แต่ในห้องที่แดดอาจจะส่องไม่ถึง เปิดแอร์อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
มันมีผลยังไง
ค่ะ
แล้วอย่างเราจะต้องดูแลแอร์แผ่นกรองอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะดีที่สุดให้กับเด็กๆค่ะ
เอ่อ คือปัจจุบันเนี่ย อย่างที่บอกว่าก็คือเปิดแอร์อยู่คอนโดยากที่จะแบบเหมือนเปิดหน้าต่างแล้วก็รับลมรับแดดจากภายนอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอ่อ หมอคิดว่าเรื่องของแอร์เนี่ย อย่างแรกก็คือเป็น เป็นแหล่งที่มีเชื้อราเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันก็จะมีความร้อนความชื้นอยู่ตลอด แล้วก็อาจจะมีเรื่องของไรฝุ่นได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าอาจจะต้องมีการทำความสะอาดทุก สองถึงสาม เดือน อาจจะต้องมีการล้างแอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ล้างตามวิธีเลยจ้างช่างแอร์มาล้างอะไรได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อย่างเวลาที่เราดูแลเรื่องแอร์ให้สะอาดแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เครื่องฟอกอากาศอะไรต่างๆจำเป็นไหมคะ เพราะอย่างโน้ตเองอะตั้งแต่ก่อนจะมีลูกคนแรกก็เปิดเครื่องฟอกอากาศกรองอากาศไว้เลยในบ้านประมาณสองเดือน
ค่ะ
คนที่สองเหมือนกันแบบคือเปิดทิ้งไว้เลย แต่กันนั้นแล้วลูกก็ยังเกิดภูมิแพ้อยู่นะคะคุณหมอ
<laughs> คือเครื่องฟอกอากาศเนี่ยอาจจะช่วยลดเรื่องของฝุ่นอื่นๆ แต่ว่าเรื่องของไรฝุ่นเนี่ยจะไม่ได้ช่วย
ค่ะ
เอ่อ กำจัดมัน เพราะฉะนั้นถามว่ามี มีได้ แต่ว่าไม่ได้ช่วย
ค่ะ
เอ่อ ลดเรื่องของไรฝุ่น แต่อาจจะเป็นฝุ่นอื่นๆน่ะลดได้ค่ะ
ค่ะ อื
แต่ว่าในปัจจุบันก็จะมีเรื่องของโฆษณาเครื่องดูดไรฝุ่นมากมาย
ม
ซึ่ง
มันมันได้ผลไหมคะ หรือว่าดูดแล้วเดี๋ยวก็มาอีกก็ต้องทำความสะอาด หรือดูดดีกว่าไม่ดูดอย่างเงี้ยคะ
เอ่อ คือทางการแพทย์เนี่ยยังไม่ได้มีการ เอ่อ ทดลองว่า เอ่อ บ้านที่ดูดกับบ้านที่ไม่ได้ดูดเนี่ยลูกมีอาการต่างกันหรือเปล่า เพียงแต่ว่า เอ่อ ในปัจจุบันถ้า เอ่อ การดูดเนี่ยก็คืออาจจะเป็นดูดจากพรมอะค่ะ
ค่ะ
มากกว่า แต่ว่าก็คืออย่างที่คุณโน้ตบอกว่ามันก็ต้องดูดบ่อยๆ เพราะว่าถ้าเกิดดูดแล้วทิ้งไว้เป็นหลายเดือนเนี่ยไรฝุ่นก็กลับขึ้นมาใหม่
กลับมาสะสม
ก็คืออย่างน้อยก็ควรจะทำความสะอาดทุกสัปดาห์
ค่ะ
ค่ะ หรือว่า เอ่อ อย่างที่บอกว่าที่นอนถ้าเกิดทำความสะอาดก็จะต้องรู้หลักว่าจะทำยังไงถึงไรฝุ่นถึงจะตาย คือบางคนเนี่ยบอกว่าก็เนี่ยซักผ้าซักผ้าห่มหมอนทุก
ค่ะ
ทุก ทุกอาทิตย์แล้ว แล้วทำไมถึงลูกถึงยังไม่หาย
เอาไปตากแดดทุกอาทิตย์เลย
ใช่คือจริงๆเนี่ยไรฝุ่นเนี่ยจะตายเมื่ออุณหภูมิอย่างน้อย หกสิบ องศา เพราะฉะนั้น เอ่อ ก็จะแนะนำว่าการทำความสะอาดนอกจากการซักโดยผงซักฟอก ซึ่งไรฝุ่นจะไม่ตายเนี่ย ก็จะต้องซักด้วยเครื่องซักผ้าที่สามารถปรับอุณหภูมิได้
ค่ะ แล้วก็ต้องได้แบบหกสิบองศาด้วยนะคะ
หกสิบองศานานอย่างน้อย สี่สิบ นาที ใช่ค่ะ
เราเอาแบบว่าใส่ถังสแตนเลสผ้ามาแช่น้ำร้อน
ค่ะ
ลงไปอย่างนี้
หมายถึงต้มผ้า
ได้ไหมคะ
ถ้าต้มผ้าเดือดอะไรเงี้ยได้แน่นอนค่ะใช่
ค่ะ
ถ้าเกิดแบบไม่ที่บ้านไม่มีแล้วไม่ได้อยากจะซื้อเครื่องซักผ้าเพิ่มก็ ก็ทำได้ ก็คือยังไงก็คือต้อง หกสิบ องศานานอย่างน้อย สี่สิบ นาทีไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามอะค่ะ
ค่ะ น ทุกทำบ่อยแค่ไหนคะ
ทุกหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์เลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่สู้ๆนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าดีที่สุดก็เพื่อลูกรักของเรานั่นเองนะคะ
ใช่
โอ้โห
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะยังมีอีกหลากหลายเรื่องน่ารู้เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้อากาศของเด็กๆนะคะ แล้วก็จะเปิดสายให้คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยสอบถามกับอาจารย์หมอเรามีของรางวัลมอบให้ เป็นเสื้อยืดสวยๆของรามาไอดอลนะคะ ส่งตรงไปให้ถึงที่บ้านเลยค่ะสำหรับสองสายแรกที่โทรมาในช่วงหน้านะคะ ที่ ศูนย์สอง สามห้าสี่ เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่ ห้า ตอนนี้เราพักกันสักครู่เดียวค่ะ